สวัสดีครับมาดูผลงานหน้าตู้นะครับอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ปีห้าเก้านะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะแล้วก็เป็น สอนนารายณ์นะครับ สอนนารายณ์เนี่ยมีห้าองค์ แล้วก็ มหาเศรษฐีเนี่ยองค์หนึ่งนะ ชุดนี้นะครับชุดนี้ขาย หก หกองค์เนี่ยเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท สอนนารายณ์นี่เคยขายถึงสามร้อยห้าสิบนะในเหรียญนี้นี่ ใบเคยเจ็ดแปดร้อยนะ วันนี้นะครับเอาไวๆเลยหมดนี่นะหกองค์เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ดูต่อไปนะครับเป็น สมเด็จราหูนะครับวัดปราสาทปีศูนย์หก องค์นี้เอา เอาแปดร้อยบาทนะกัน สภาพสวยนะครับหน้าตาติด แล้วก็พระ พระประธานวัดปราสาทนะครับปีศูนย์หก สภาพสวย เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพระพระ พิมพ์พระประธานนะครับนิยมนะฮะปีศูนย์หก นี้ใช้มือ ไม่มีขาตั้งนะจะซูมลำบากหน่อยนะลงกล้องไม่ได้เลยนะ ก็ให้ดู แบบดิบๆไปก่อนนะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อเอียนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียงูเล็กนะครับบล็อกนิยมสองขีด บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้จะมีสองขีด พระสวย พระสวยผิวเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับเหรียญ บล็อกนิยมด้วยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท เหรียญหล่อหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ พระสวยเดิมๆนะดูง่ายนะครับ หนังยัน เอาแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญ หลวงพ่อวิบูลย์นะครับ หลวงหรือหลวงพ่อสว่างนะครับออกวัดโค้งวิไลเนี่ยกำแพงเพชรนะ เหรียญเสมา เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท รูปถ่ายปีห้าแปดนะครับ ให้ดูนะฟิล์มม่วงนะบานนี้นะให้อันนี้อันนี้ อันนี้ติดติดจองอยู่นะครับอันนี้เป็นฟิล์มม่วงนะให้ดู ฟิล์มว่าฟิล์มม่วงกับภาพเขียวนะฮะอันนี้เป็นฟิล์มม่วงจะต่างกันเยอะนะฮะ ฟิล์มม่วง ภาพม่วง ตาเปล่าเลยนะดูเห็นด้วยเด่นได้ชัดนะ หลายดอกพิกุล บานนี้นะครับฟิล์มม่วง ฟิล์มม่วงเดิมๆนะเอาไวๆเลยเอา หกพันห้าร้อย บาทนะ หกพันห้าร้อย บาท แปะทองสวยนะครับ สนใจนะครับทักไลน์นะครับทักไลน์ ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล วี อี ที อี นะครับทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ